ไหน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 เอาวิ่งมารับแม่ที่เอาวิ่งมาเออมาแล้ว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 วิ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเออมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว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 เออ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 เอ้ยเงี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 ้ยเออมาแล้วลูกแม่มาแล้วเอาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วลูกเข้ามาแล้วเออจะเล่นจะเล่นจะเล่นอุ้ยจะเล่นจะเล่นลูกอ่ะโอ้ มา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 ข้ามมาลูกมามาไปโน้นไปลูกมาไปนี่มามานี่มาลูกมา โอ้ยมามาตามแม่มาตามแม่มาตามแม่มา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะเดี๋ยวแม่ให้กินตรงนี้นะวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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  อ่ะตรงนี้ให้กินถาดใหญ่เลยนะ อ่ามากินตรงนี้ลูกมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่านี่ตรงตรงนี้ลูกตรงนี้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 อ่ะตรงนี้ตรงนี้อ่ะอ่ะไปตรงนี้ลูกเออตรงนี้ลูกตรงนี้อ่ะไหนไหนใครยังไม่ได้กินไหนไหนใครอยู่ไหน เอออ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะไหนครบกันไหมมานี่มาลูกมามานี่มามามาไหนสองสี่หกแปดสิบหมีดำมานี่ไหนไปไหนอีกเหรอลูก โอ้ไปกินอยู่นู่นนะ อ่ะหมีดำหาแม่มาลูกมาไอ้เจ๊เอหาแม่มาโอ้ยหนูกลัวอะไรมาหาแม่มาเออมาหาแม่มาแล้วมาหาแม่อากินข้าวลูกมา เออมานี่มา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  เอามาครบยังลูกครบยัง สองสี่หกแปดสิบสิบสองอ่ะกำลังเออเบอร์นี้ไม่เอาถาดใหญ่มาให้นะอ่ะกินไปลูกกินไปเออไหนจะงี้ทำไมลูกกินไปอ่ะกินกินลูกกิน